โอ้
เฮ้ยทุกคนเจอกับข้าวแล้วนะไก่สวยนะโอ้ทุกคนดูใหญ่มาก
ได้แล้ว
เอ้ยมึงมึงค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ เด็กคนเดินป่ายังไงเอาอะมันเอาไว้เด็กคนนี้ให้มันเอาไว้เฮ้ย โอ้ ว้าว เอาวะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับเราเนี่ยได้ขึ้นมาในป่าดิบชื้นเลยนะครับพี่ ก็วันนี้เรามากันสามคนนะครับ ก็วันนี้เราตั้งใจที่จะขึ้นมายิงปลานะครับพี่ ก็เราเดินทางมาเนี่ยตั้งแต่ หกโมงเย็นแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะถึงนะตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลาสองทุ่ม จะสามทุ่มแล้วนะครับพี่พี่ ก็ต้องบอกว่าเราใช้เวลาการเดินทางเนี่ยเหนื่อยมากๆนะครับ แบบเหนื่อยสุดๆอะพี่ นะครับเดินทางมาเนี่ยสองชั่วโมงกว่า นะครับ ก็มีพี่ชายนะ นี่เรามาถึงละ วันนี้เนี่ยเราจะมาผูกเปนอนในป่ากันนะครับผม ก็โอเคนะครับพี่ครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ต้องบอกว่าอากาศ เหนื่อยร้อนอบอ้าวมาก นะครับผม ไปทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเคลียร์พื้นที่กันเลยดีกว่าครับผม
หายอ้วแตกเลย
เป็นไงพี่วิชัย
เหนื่อยจะตาย
เหนื่อยใช่ไหม
กว่าจะมาถึง
กว่าเราจะมาถึงกันนะครับวันนี้เรามากันสามคนมีพี่วิชัยด้วยนะ
สวัสดีครับ
ครับผม เจ เอ็น ชัยอารมณ์ดีนะครับแล้วก็พี่คนหนึ่งชื่ออะไรนะพี่
พี่สี่
พี่ศิลป์
ใช่
นะครับวันนี้เรามากันสามคนนะเสียดายมากนะ เพื่อนหวานเจี๊ยบเนี่ยไม่ได้มากับเรานะครับ เราจะขึ้นไปอีกเหรอพี่
ฝั่งนี้ละ
โอ้โหน้ำเย็นมากทุกคนครับ ลูกปลาตัวเล็กๆเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ อ๋อนี่ที่พี่มาถ่ายใช่ไหม
ใช่
โอ้ เป็นน้ำตกนะครับพี่ เอฟ ซี นะมีพี่สินด้วยนะครับ ผูกเปนอนไหนพี่ ผมเนี่ยก่อนจะขึ้นมาเนี่ยผมก็ได้ กินข้าวแล้วนะแต่ว่า เราเดินทางมาเนี่ยใช้เวลานานแล้วก็เหนื่อย นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวของ เดี๋ยวเราจะหาว่า เราจะผูกเป กันที่ไหนดี โอ้ป่าที่นี่ลึกนะครับลึกมากพี่ วันนี้ก็มาหากับข้าวนะพี่พี่ เอฟ ซี ก็ไม่ดราม่ากันนะครับผม หากินแบบบ้านๆนะครับ เจอที่ยังพี่ นอนไหน
นอนนี่แหละ
เจนชัยนอนไหน
ฮะ ใกล้ๆกันได้แหละปลอดภัย
ใช่พี่ ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกด้วยหรือเปล่านะ
หนึ่งสองสาม ไปไหนก็ได้
เรากำลังหาพื้นที่ที่จะผูกเปกันสามคนนะครับ มาทุกคนครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์พื้นที่กันเลยดีกว่า นะครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับสบายหรือเปล่านะเพราะว่าน้ำเนี่ย ค่อนข้างที่จะตกแบบ สุดยอดแล้วพี่อากาศดีมาก เหนื่อยจริงครับ ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะสวยมากเลย มาพี่เดี๋ยวเรามาหาที่ผูกเพกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ผมกับพี่วิชัยเนี่ยก็ได้กางไฟชีตเพื่อที่จะป้องกัน ฝนตกนะครับเพราะว่าเรามาที่นี่เนี่ยฝนเนี่ยตกปล่อยๆนะครับก็เลย ทำไว้ทีเดียวเลยนะครับพี่ นี่เราก็กำลัง ผูกเปกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาก่อไฟไว้ตรงนี้สักกองหนึ่งนะ เพื่อที่จะไล่ยุงไล่สัตว์ป่าได้นะพี่นะ ก็ความปลอดภัยของเราเนี่ยจะต้องพร้อมนะครับพี่ ตอนนี้เจนชัยเนี่ยก็ กำลังหาฟืนนะครับ ผมก็ จะหาฟืนเหมือนกันนะครับ เราต้องเลิกฟืนแบบ เป็นไม้แข็งๆเลยนะทุกคน ผมบอกนะว่าคืนนี้อากาศหนาวแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน มาทุกคนครับเดี๋ยวเรา นี่เราได้ฟืนอันหนึ่งแล้ว ต้องดูก่อนนะเพื่ออาจมี อ่าแมงป่อง
พร้อมยังลูกพี่
พร้อมแล้วครับพี่
พร้อมยัง
เออพร้อมแล้ว
จะลงไปแล้วนะครับทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่อง บรรยากาศดีมากทุกคนวันนี้ ในป่าลึกๆเลยนะครับ นาเบกกำลังจะเตรียมตัวลงพื้นที่แล้วนะทุกคน
น้ำไม่เข้าใช่ไหมเจ
น้ำไม่เข้า
ต้องปรับไปเปล่า
ฮะ ถ้าใช้เป็นน้ำไม่เข้านะ เราจะลงไปแล้วนะครับ นี่เลยลึกมากน้ำตกน้ำแรงมากเลยนะครับทุกคน นี่ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ลงไปแล้วทุกคนไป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 จากสิ่งก็ดำแล้วนะครับทุกคน ก็ดำเลยนะครับทุกคนดำไปซอกหินนะครับ
ทุกคนครับตอนนี้เหมือนพี่วิชัยเนี่ย ตะโกนได้ปลาแล้วนะ โอ้
ไง ขอแท้ป่ะ
ของแท้ครับ
ฮะ ขอแท้ป่ะ
โอ้สายใหญ่นะพี่
ใส่ยัง
นี่นะครับพี่ตอนนี้พี่วิชัยได้แล้ว
มัน คือมันขึ้นมาไวมากเลยอ่ะ มันขึ้นมาไวจัดเลย ดูดิ
ได้ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้เลย ขอแท้ป่ะ โย้ยทุกคนได้กับข้าวแล้วนะ
ได้แล้ว
ได้กับข้าวแล้วทุกคนใหญ่อยู่
พี่ยิงโดนตรงไหนอ่ะ
ตรงหัวเลย บอกแล้วพี่ยิงปลาไม่มีแผล
อ๋อ
ใช่พี่เก่ง
เก่งใช่ไหม
เก่ง โอ้ตรงนี้ไซส์สวยนะ
ใช่สายสวยเลย
สวยจังเลย
เท่าข้อมือเลยนะเนี่ย
อืมเกือบจะเข้านะ
แต่น่าจะเท่าแขนผมอ่ะพี่
ไซส์สวยนะ
สายสวยดีเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเราจะลงต่อเลยนะ เบสที่ปลาไปหนึ่งนะ ว้าวทุกคน เอาเรื่องเอาเรื่องไปหนึ่งนะเก็บมือกัน เราดักเราช่วยกันดักเอา เอาพี่เอาโอ้ทุกคนดูใจมาก เอ้ยมึงค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ ว้าเฉดดิ โอ้ เอาวะไอเด็กคนนี้เอาวะ ยังไงเบ้ยังไงยังไงยังไงไอ้หนู ไอ้หนู เบรกคนเดินป่ายังไงอ๋อไม่ได้โอ้โอ้โอ้เอาวะมันเอาไว้เด็กคนนี้ให้มันเอาไว้เฮ้ย แน่นอนนะเออแน่นอนว่ะ ว่ะ โอ้ยเอาอ่ะ เฮ้ยมันจะคงจะเป็นวันของมันนะทุกคนเฮ้ยตัวจ้าตรงนี้ระวังนะมีตัวใหญ่อยู่
มึงเตือนสักกูน่ากลัวเลย
โอ้ ว้าว เอาวะ
พี่ต้องลอง นี่นี่นะ
นี่เหรอ โอ๊ยโอ๊ยกูใจปะ ไม่ได้ปะโอ้ยน้ำคนเรือโอ้ย ยังไงพี่
เรื่องที่ผมโยนขึ้นมาข้างบนนั่นตัวนึงอ่ะ
เออเจอแล้วเจอแล้ว เปิดกัน ใส่ถูกป่ะใส่ถูกนะ โอ้เอาว่ะเด็กคนนี้เอาว่ะเฮ้ย อันนี้เป็นวางของมันแน่ๆเลย นี่อาจารย์สิ่งกำลังร่างกายนะครับทุกคน พึก เจอป่ะเพ่ โอ้ทุกคนเยอะมาก มันมันเข้ามาแอบอยู่นี่นี่เอง โอ้ เอาวะเอาวะเด็กคนนี้เอาวะ เจอแล้ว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 ยิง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 โอ้ยมันยิงไม่ทันนะนัว ยิงยิงยิง ยิง โอ้ไม่ยิงวะ ยิง อะไรวะไม่โดน ไม่โดนไม่โดนเอาอีกทีเอาอีกทีเอาอีกที เอาอีกทีโอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้ว เฮ้ยอาจารย์อาจารย์ดักไว้อาจารย์ดักไว้ข้างล่างดักไว้ข้างล่างปลามันลงมา ไอ้เบ้อยู่ข้างล่างมึงเนี่ยข้างล่างมึงอะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ปะ นี่เราก็รู้นะครับว่าใครจะได้ลั่นไกลก่อนนะครับ พี่สินว่าไงพี่สิน อาจารย์สินว่าไงครับ ว้าวบอกแล้วเราเจอสนามจริง ครับลูกพี่ครับครับครับ เจอสนามจริงนะทุกคน นี่ เจอสนามจริงนะ อาจารย์ โอ้ทุกคนดูใหญ่มาก นี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรมันเยอะมาก ไป ตัวเดียว โอ้ทุกคน โอ้มันดูใหญ่จังวะ เอาอ่ะมันของแท้ด้วยว่ะ เอาล่ะจัสตินกำลังจะเกิดนะครับทุกคนไม่มีใครคูกำเนิดได้นะครับในเวลานี้ นอกจาก มะพร้าวดองนะทุกคน <laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะค่อยๆดำนะแถวหน้ามีค่อยๆดำค่อยๆดำ
ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ยิงปลาเสร็จเรียบร้อยนะ ก็อาจจะ ไม่ได้ถ่ายให้พี่ เอฟ ซี เนี่ยได้ดูกันทุกขั้นตอนนะ ผมอยากจะบอกพี่ว่าได้ปลาเยอะมาก นะครับ นี่น่าจะอยู่กับพี่วิชัย ได้ปลานี่คือแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็ ดูน้ำตกดิพี่ ขนาดกลางคืนยังสวยอะ่ะ ได้ไหมพี่ พี่ชัยก็กำลังยิงนะ ต้องบอกว่าอากาศหนาวมาก หนาวสุดๆนะครับ จนเสียงผมเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะ น้ำเนี่ยเย็นเหมือนน้ำแข็งอะทุกคน น้ำตกผมบอกนะว่า โอ้โห สวยมาก แล้วก็แคมป์ของเราก็อยู่นี่นะพี่นะ ไม่รู้ว่าพี่ชัยเก็บปลาไว้ไหนนะครับน่าจะอยู่แถวนี้แหละ โอ้เจนชัยนี่คือแบบสุดยอดแล้วพี่ เอฟ ซี ดำไม่หยุดเลยนะครับ ก็ผมกับพี่ชัยนะสลับกันยิงนะเพราะว่าหน้ากากผมเนี่ย แตกนะครับแตกละเอียดเลยอะ เพราะปลาเจนชัยน่าจะถือไว้นะ ก็โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไปผิงไฟก่อนนะพี่เพราะว่า ผมอะ หนาวมาก ขอผิงไฟก่อน เดี๋ยวมาดูนะว่าเราได้ปลากี่ตัว นะครับ หนาวไหมพี่ หนาวไหมครับ <laughs>
แต่มี น้ำอบอุ่นร่างกาย
อ๋อมีน้ำอบอุ่นร่างกายนะทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งรอเจนชัยกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับผลงานของเราคืนนี้นะครับผม ก็พี่ชัยนะก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาผ่าขี้นะถ้าเราไม่ผ่าออกเนี่ย เพราะว่ามันจะเน่านะครับปลาพวกนี้เนี่ยเน่าไวมากเลยนะทุกคน นี่แต่ละแต่ละตัวแบบไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะพี่ เพราะว่าเราอยู่เราเนี่ยอยู่ไกลมากกว่าจะกลับไปถึงเนี่ยก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ ก็ โอ้ ได้ประมาณ ห้าโลได้นะพี่หนักมาก นะครับมาทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยรีบมา รีบมาผ่าขี้เลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้านอนแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะว่าคืนนี้หนาวแน่ๆแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกนี่ น้ำตกไหลมาตลอดเวลานะครับบอกเลยนะว่าเพลิดเพลินมาก นะครับ โอเคทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำปลาเสร็จเรียบร้อยนะได้ผ่าขี้แล้วก็หมักกับเกลือเรียบร้อยแล้วนะครับ
เออ
นี่เดี๋ยวพี่ชัยน่าจะ
ยาทิ้ง
ย่างไว้ย่างทิ้งไว้นะ
เออ
แต่ละไซส์นะผมบอกเลยนะว่าใหญ่มาก นะครับตอนนี้ก็ดึกมากแล้วด้วยนะ เอ่อนี่มันตีแล้วแล้วพี่
ที่สองแล้ว
ตีสองแล้ว
ยังไม่ได้นอน
โอ้ทุกคน เราก็จะเข้านอนแล้วนะครับ
ไม่ได้นอน
ส่วนพี่คนนี้อีกคนหนึ่งเนี่ยก็หลับไปแล้วนะ เหลือ โอ้หมดคืนขนมพี่ ขนาดมัดถุงนี้มันยังเข้าไม่ได้นี่สุดยอดอ่ะ ย่างสองตัวใช่ไหมพี่ ไซส์บิ๊กเบิ้มเลยใช่ไหม
นะ
ไซส์ใหญ่เลยเหรอ
เล่นกูเลย
แรกพอมะ เจอเปล่า โอ้
น้ำไฟครับ
ทุกคนครับก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยมีอาการไข้ขึ้นนะครับ ผมนี่ต้องแต่งตัวหนาเลยนะผมกินยาเรียบร้อยนะดีนะที่พี่ เขาเนี่ยเอายามาด้วยนะ ดูพี่ เจนชัย นอนแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับผมไม่ไหวละ โอ้ย คือแบบไข้ขึ้นอะ น้ำมันเย็นเกินนะพี่แล้วก็ผมไม่เคยมายิงแบบนี้นะ โอเคนะครับทุกคนครับถ้าผมเจออะไรหรือว่าผมได้ยินเสียงอะไรที่มันผิดปกติหรือว่าได้ยินเสียงอะไร ผมจะลุกขึ้นมาถ่ายให้พี่พี เอฟ ซี นะครับ นะ โอเคทุกคนฝัน
เฮ้ยมดจะขึ้นมาวะ
ฮะ
ตัวมดจะขึ้นป่ะ
มดระวังมดขึ้นนะพี่ ฝันดีนะพี่ชายเจอกันพรุ่งนี้เช้า ก็ฝันดีนะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับผม ก็เมื่อคืนเนี่ยหนาวมากพี่ นะครับผมเนี่ยก็ตื่นสายด้วยตอนนี้เนี่ยก็จะเก้าโมงแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อคืนแบบหนาวมากอะพี่สิ แล้วก็ไข้ผมเนี่ยขึ้นด้วยนะครับ นี่ตื่นกัน ตื่นกันหมดแล้วนะครับพี่เดี๋ยวผมเนี่ยก็ จะไปล้างหน้าล้างตานะครับ แล้วก็จะเก็บข้าวของ ก็ เดี๋ยวเราก็ จะ นั่งกินปลากันก่อนกลับบ้านนะครับ
ฮะ
กว่าจะเดินกลับไปถึงบ้านเนี่ยก็ หลายชั่วโมงอยู่นะพี่ นะครับไป เดี๋ยวเราเนี่ยไปล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับ
เอามี ไม่กลับนี้
เดี๋ยวผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะครับพี่ เอฟ ซี
โอ้ยโย ยอมอ่ะ อากาศดีนะ น้องเบรกก็ขึ้นใกล้หน่อยนะทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยดำน้ำมาแล้วครับ ก็ ตามตามนี้นะ ไอ้ จ้างใหม่แต่ไม่ได้จ้างผมนะ ว่า อืมเยอะ เฮ้ย แล้วไง ไม่ได้ไหมผมอยากจะไม่ได้ นะ ว่านะ เอา เอา ไปไป เอาเลย
ก็ทุกคนครับตอนนี้นะครับ <coughs> ผมกับพี่วิชัยเนี่ยก็ได้เก็บข้าวของเสร็จเรียบร้อยนะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนหนาวมากแล้วก็ผมเนี่ยได้ยินเสียงตัวอะไรร้องก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่าพี่ๆเขาเนี่ยนอนกันหมดแล้วนะครับพี่ นะครับ ก็ผมเนี่ยไม่กล้าลุกขึ้นเลยนะแต่ว่าผมเนี่ยเอาไฟฉายเนี่ยส่องดูนะผมก็ไม่เจอไม่พบอะไรเลยนะครับแต่ว่าได้ยินเสียงคล้ายๆกับ ผู้หญิงร้องอะพี่ นะครับน่ากลัวมากนะครับผม ก็เลยแบบ ต้องรีบนอนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็ตีสามแล้วนอนไม่หลับเลยนะครับ อืม นี่ทุกคน น้ำตก ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศสวยมากนะครับผม ก็โอเคนะครับพี่เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนครับไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ